สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมวันนี้ขอมาแนะนำรีวิวอุปกรณ์หูฟังนะครับ ที่ผมชอบใช้เอาไว้ทำงานด้วยนะครับ เอาไว้ฟังเทียบเสียงด้วย เอาไว้ในการเสพคอนเทนต์ด้วยนะครับ เป็นหูฟังแบบมีสายนะ แล้วก็เป็นรูปทรงลักษณะที่เรียกว่า in ear monitor นะครับ ก็คือเหมือนพวกนักดนตรีบนเวทีหรือนักร้องเขาใส่กันนะครับเอ่อเป็นแบรนด์ที่ผมเคยซื้อใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมชอบรูปทรงมันนะครับ แต่ว่าใช้มานานแล้วก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไปพยายามมองหาในแบรนด์นี่แหละนะครับว่าเฮ้ยมีตัวอะไรน่าสนใจบ้างในปีนี้นะครับ ซึ่งมันออกมาเยอะมากเลยนะครับ แน่นอนครับหูฟังแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ KZ หรือว่า KZ นะครับเอา KZ แล้วกันนะจะได้ฟังกันง่ายๆเนาะ แบรนด์ KZ เนี่ยทำหูฟังมาเยอะมากนะครับ ตอนที่ผมเคยใช้เมื่อก่อนก็คือรุ่นนี้ครับหน้าตัวนี้ครับ ZST ตัวนี้อ่านะครับนะเป็นตัวที่ผมเคยทำรีวิวนานแล้วด้วยนะ หลายปีแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ชอบนะ มันค่อนข้างคุณภาพเสียงฟังเพลงนี่คือสนุกมากนะครับ อลังการนะครับ ยิ่ง burn มันได้สักพักนึงเนี่ยเสียงเบสเสียงอะไรมันก็ น่าพอใจมากแล้วสำหรับการฟังเพลงหรือดูหนังนะสนุกมากพอแล้วแต่ว่าโอเค อืม พอใช้ไปนานๆก็เริ่มมีอะไรหลุดล่อนลึกเสียบ้างเล็กน้อยนะครับนะเริ่มแบบว่า อยากจะเปลี่ยนแล้วด้วยนะครับ ก็เลยพยายามมองหารุ่นใหม่ๆจนกระทั่งมาเจอรุ่นนี้ครับ KZ ZSN Pro X นะครับรุ่นนี้นะครับก่อนหน้านี้เคยทำออกมาทรงแบบนี้แล้วนะครับ ชื่อว่า KZ ZSN Pro เฉยๆนะครับแต่รุ่นล่าสุดจะเป็น Pro X นะครับก็คือจะมี สอง สีคือสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสีทองสวยมากเลยนะครับ อันดับแรกที่สนใจมันก็คือหน้าตามเลยครับมันหน้าตามันดูสวยดูดูไม่ฉูดฉาดนะครับตัวสีทองก็สวยนะ ถึงจะเป็นสีทองแต่ก็ดูดีดูดูหรูดูไม่ฉูดฉาดนะครับแต่ว่าสีดำก็ดูโอเคกว่านะครับเสร็จแล้วสิ่งที่น่าสนใจนอกจากนั้นคือจากที่ได้ศึกษามาด้วยเนี่ยมันเป็นหูฟัง KZ ที่ไม่ได้เน้นความตุ้มตามขนาดนั้นในการฟังเพลงหรือดูหนัง มันจะมีความรู้สึกที่เรียกว่ากลางๆอ่าไม่ได้กลางสนิทแน่นอนไม่ใช่แฟลตระดับหูฟังมอนิเตอร์จริงจังแต่ว่ามันก็จะมีความแบบ boost เบสบ้าง boost สูงย่านสูงอะไรบ้างให้เราพอที่จะฟังสนุกสนุกหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอามันมาเพื่อที่จะเอาไว้เป็นตัวช่วยที่ สอง เวลาผมใช้หูฟังมอนิเตอร์ครอบหูเหมือนของ เอ เค จี ที่ผมใช้อยู่เนี่ยพอผม mix เสร็จแล้วปุ๊บ ผม export มาผมก็เอาเพลงที่ผมทำไว้เนี่ยนะครับฟังกับหูฟังตัวนี้อีกทีหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเช็คว่าเฮ้ยเวลาฟังกับหูฟังที่คนทั่วไปเขาใช้กันนะครับนะมันเป็นประมาณไหนนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยมันมีดีมากกว่านั้นนะครับก็คือเขาบอกนักดนตรีนิยมเอาไปใช้กันนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยรูปทรงมันค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วก็มันเป็นพลาสติกการที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยป้องกันเรื่องกระแสไฟที่ไม่ดีแล้วมันอาจจะช็อตที่หูได้เวลาสวมใส่บนเวทีนะครับแต่ว่าพลาสติกที่ใช้ก็เป็นพลาสติกที่คุณภาพดีมากเลยนะครับนะ ตัวสายอะไรนี่ก็คุณภาพดีนะครับเหมาะกับการเอาไว้ใช้บนเวทีมากนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้โดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยมันมีคุณภาพเสียงที่ไว้ใจได้คืออย่างที่บอกครับมันไม่มีอะไรที่มากจนเกินไปทำให้คนร้องคนเล่นเวทีเวลาฟังมอนิเตอร์เสียงเนี่ยเขารู้สึกว่าเออเขาได้ยินตัวเองชัดและเหมาะสมจะได้ตั้งค่าอะไรหน้าตู้หรือว่าอะไรก็ของตัวเองต่างๆบนเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยจะได้ไม่ตั้งเวอร์วังหรือว่าลดน้อยจนเกินไปนะครับถ้าหูฟังมันมีความพอดีพอดีเนาะส่วนผมก็แน่นอนครับเอามาเป็นสายทำงานใน home studio ก็เอาไว้เป็นตัวช่วยฟังเทียบนะครับฟังเพลงทั่วๆไปบ้างก็สนุกเหมือนกันนะครับอยากจะบอกว่า character เสียงของเขาเนี่ยนะครับนะ เจ้าตัวนี้อันนี้คือของจริง เดี๋ยวให้ดูของจริงก่อนนิดนึง รุ่นที่ผมสั่งมาจะเป็นสายสีนี้นะครับ มันจะไม่ตรงกับตรงตรงกล่องใช่ไหม ราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าสั่ง ห้าร้อยสิบ บาทเนี่ยของผมจะเป็นรุ่นที่ไม่มีไมค์และผมเลือกสายเป็นสาย copper นะครับ copper copper คือสายเหมือนทองแดงครับเนี่ย สีจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีไมค์นะ ไม่มีไมค์นะ อันนี้มีแค่นี้เป็นตัวแยกสายนะครับอ่าตรงหัวก็จะเป็นหัวแจ็คสีสีทองแบบนี้นะครับอ่าไม่มีไมค์เห็นไหมไม่มีไมค์นะครับเป็นสองขีดนะครับ ตัววัสดุของเขาถ้าคุณจะเห็นเนี่ยมันจะค่อนข้างดีมากเลยนะเนี่ยเป็นแบบนี้มันจะเห็นใสๆเป็นสีดำรมดำแต่ว่ามีใสๆเห็นวัสดุด้านในนะครับเขาบอกรุ่น รุ่น Pro X เนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของระยะห่างของไดอะแฟรมที่อย่างของเขานะครับผมไม่พูดเรื่องเทคนิคแล้วกันผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันก็ช่วยทำให้คุณภาพเสียงยิ่งดีขึ้นอีกมากกว่าตัวเก่าที่หน้าตาเหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวล่าสุดนะครับ เวลาเราต่อกับหูฟังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ต่อกับสายหูฟังก็จะเป็นแบบนี้ เวลาใส่นะครับจำไว้เลยนะบางคนอาจจะเพิ่งเคยใช้หูฟังแบบนี้ครั้งแรกนะ ให้ตรงหยดเนี้ยลงข้างล่างนะครับบนหูของเราอ่ะเห็นไหม เนี่ยให้ตรงหยดเนี้ยอยู่ด้านล่างแบบนี้ แล้วเวลาใส่ก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ตรงๆ แล้วก็คล้องอย่างนี้ อ่ามันจะต้องได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนขนาดจุกยางเขาก็มีมาให้คุณเปลี่ยนถึงสี่ขนาดคุณก็ลองปรับดูว่าอันไหนที่มันแน่นกำลังดีไม่แน่นจนเกินไปจนจนรู้สึกว่าอึดอัดนะครับ แล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปจนรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงข้างนอกอยู่เยอะนะครับ อ่าเพื่อคุณภาพเสียงในการฟังที่ดีนะ คุณต้องใส่ให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ การซีลเสียงถ้าคุณเลือกขนาดจุกพอดีแบบไม่แน่นจนเกินไปนะ มันก็ป้องกันเสียงจากภายนอกได้ระดับหนึ่งเลยนะ เหมือนผมเปิดพัดลมอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เสียงพัดลมแทบจะแบบเบาลงเลยนะครับ ก็ยังได้ยินบ้างนิดหน่อยแต่ก็ก็เบาแบบเบาพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฟังเพลงฟังอะไรมันก็จะโฟกัสได้มากขึ้นนะครับผมอ่า ตัวสายก็ประมาณนี้สายค่อนข้างโอเคนะมีขนาดที่ยาวนะครับ ไม่เกะกะนะครับ ถือว่าโอเคเลยเอ่อเวลาผมใช้ฟังเพลงเนี่ยผมใช้กับ iPad เนี่ยมันก็สามารถต่อ สามจุดห้า ได้เลยใช่ไหมหรือจะใช้ตัวแปลงพิเศษนะครับ เพื่อเอามาต่อกับ iPhone ที่ตอนนี้ไม่มีรูหูฟังแล้วก็ต่อได้ก็ใช้ตัวไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยรีวิวตัวนี้ทีหลังเนาะนี่เป็นตัวแบบอะแดปเตอร์ที่เป็นลักษณะเหมือนมีเขาเรียกว่าเป็น amp อ่ะเออมีมี amp ในตัวของมันเองนะครับทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยดีขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเนาะกับ iPhone ในรุ่นใหม่ๆนะครับ คุณภาพเสียงจากเจ้าตัวนี้เอาเอาแบบที่ต่อตรงกับ iPad ที่เป็นรูแจ็คธรรมดาแล้วกันนะ คุณภาพเสียงเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาเขามีเบสที่ไม่ได้เยอะในแบบที่ผมต้องการก่อนอะ มีไหมมีนะครับมีและก็ชัดด้วยเบสเนี่ยชัดมีความแข็งแรงเบสมีความแข็งแรงแบบแบบแบบดีเลยแหละ แต่ว่าไม่ลึกแบบฮึมไปนานๆแบบนี้ เก็บตัวเร็วถ้าเป็นภาษาที่ผมเคยได้ยินเขารีวิวฟังกันคนอื่นๆนะเขาจะบอกมันเบสมันเก็บตัวเร็ว คือมันจะมีความเป็นลูกใหญ่นะ แต่ไม่หำนานแล้วก็ไม่ได้ลงลึกมาก แต่มีนะครับ เสียงแหลมก็ ฟังดู โอเคมันมันไม่ได้ใสกิ้งเลยนะมันมันมันมีความชัดเออใช้คำว่ามันชัดดีกว่ามีความชัดเจนมันดูสว่างมันสว่างอ่ามันสว่าง มันรู้สึกสว่างโปร่งๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใสกิ้งมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่ไม่มีความแล้วรู้สึกที่แบบว่าบาดหูเลยเวลาเราไปเจอเสียงสูงสูงของดนตรีหรือเสียงซึดซัดของพวกเพลงฝรั่งอะไรเงี้ยไม่มีบาดหูแน่นอนเสียงกลางผมมองว่าโอเคเสียงกลางนี้มีความแบบผมไม่รู้ใช้คำผิดหรือเปล่านะผมว่ามันอุ่นๆน่ะมันมันกำลังดีมันมีความอุ่นๆนะครับและถ้าฟังดนตรีแบบแนวเหมือนวงออเคสตราดนตรีคลาสสิกที่เป็นแบบ เวทีแบบใหญ่ๆแล้วมีเครื่องดนตรีหลายๆเครื่องเนี่ย เวทีเสียงมันจะสมมตินี่หน้าผมนะมันจะอยู่ประมาณนี้ มันมันจะไม่เนี่ยออกไปประมาณนี้มันจะประมาณนี้คือไม่ได้กว้างที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเก่าของผมไอ้ แซด เอส ที ตัวเนี้ยกว้างกว่าอีกนะดูอลังการกว่าแต่ผมส่วนไอ้ตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้แต่มันก็แยกมิติเครื่องดนตรีอื่นๆแต่ละเครื่องได้ชัดนะเบส double bass ใหญ่ๆมา ก็ได้ยินว่ามันมาจากฝั่งไหนไวโอลินเครื่องเป่าอะไรมันจะค่อนข้างที่มิติชัดเจนอยู่แม้ว่าเวทีเสียงไม่ได้กว้างที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ฟังมาจากหูฟังทั่วๆไปนะครับแต่ว่าก็แยกได้ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างมีเสียงที่ไม่ทับกัน double bass ของพวกเครื่องสายใหญ่ๆเวลามันสีเสียงต่ำๆมันมันต่ำมากเลยนะมันก็มันก็ได้ยินเสียงกระหึ่มด้วยมันได้ยินและก็มีความกระหึ่มของเขาอยู่ด้วยในเบสตรงนั้นเสียงเครื่องสายแหลมๆเสียงเครื่องเป่าเครื่อง woodwind ต่างๆก็มาแบบก็ชัดหมดมันไม่มีอะไรทับกันซึ่งถือว่าดีนะครับ มันก็จะไม่กว้างมันอาจจะมีผลดีในแง่ของเวลาผม mix เพลง balance เพลง การ panning ต่างๆผมก็จะได้พอรู้ว่าเอ้ยเออมันจะได้ไม่หลอกหูไงหูฟังถ้ามันแบบเวทีเสียงกว้างโอเวอร์เกินไปเนี่ยบางทีมันจะหลอกหูว่าผมเนี่ย pan กีตาร์กว้างพอแล้วในโปรแกรม pan อะไรอย่างเงี้ยในซอฟต์แวร์กว้างพอแล้วจริงมันอาจจะหลอกหูได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันทำระยะเวทีเสียงให้มันประมาณนี้เนี่ยสำหรับผมผมว่าโอเคมันจะได้ mix ได้ด้วยว่าโอเคผมจะได้กล้า mix ว่าอ่ะผมจะได้ pan ที่สุดเลยประมาณนี้อ่านี่คือกว้างสุดแล้วนะประมาณนี้นะอะไรเงี้ยนะครับเวลามาไปเจอหูฟังที่มี เวทีเสียงกว้างๆมากมันก็จะได้แบบพอดีนะครับจะได้ไม่ล้นออกไปอีกเวลาผมทำการ panning ต่างๆหรือว่าทำการ mixing balance ต่างๆนะครับผมอ่าก็นี่เป็นข้อดีสำหรับตัวผมด้วยนะอย่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นข้อดีสำหรับผู้ฟังเพลงทั่วๆไปนะครับแต่ย้ำว่าถ้าเป็นดนตรีแนวคลาสสิกดนตรีประกอบภาพยนตร์ผมว่าโอเคฟังได้เป็นหนึ่งในหูฟังที่ผมแนะนำเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรหลอกหูจนเกินไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับในแง่ของฮิปฮอปนะเหมือนเพลง Eminem เหมือนเพลงที่ผมชอบฟังคือเพลง Godzilla อย่างเงี้ย ดนตรีที่มีเบสมี rhythmic นะครับ percussion ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันโอเคมันยังรู้สึกสนุกได้อยู่ มันรู้สึกว่า ถ้าเรามองเนี่ยของคนฟังเพลงเพื่อจะได้หาไอเดียเนี่ย เออดนตรีมันชัดเบสมันชัด rhythmic มันชัด อะไรที่เป็นเมโลดี้ก็ชัดนะครับเสียงแรปก็มาได้ชัดเจนเสียงแรปเสียงร้องของคนที่เพลงที่เป็นเสียงร้องเนี่ยพูดถึงแนวอื่นด้วยนะมันจะไม่มาข้างหน้าอย่างนี้นะครับมันจะอยู่พอแทบจะพอดีกับดนตรีเลยแต่ดนตรีไม่กลบนะไม่ต้องกลัวดนตรีไม่กลบแต่เราจะรู้เลยว่าเหมือนเสียงร้องของคนหรือนักร้องเนี่ยมันจะอยู่แทบจะพอดีกับ กับดนตรีเลยนะครับแต่ย้ำว่าไม่ไม่ทับแน่นอนนะครับ เสียงเหมือนเสียงท่อนร้องแบบเมโลดี้หน่อยเหมือนของ Juice WRLD ที่เขาร้องขึ้นมาเนี่ยก็ฟังเพราะฟังชัดเนื้อเสียงดีแต่ก็เช่นเดียวกันครับก็จะไม่รู้สึกว่ามาข้างหน้ามากเท่าไหร่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะมีบางเพลงของบางวงบ้างที่อาจจะมีเหมือนนักร้องออกมาข้างหน้านิดนึงแต่เราก็จะรู้เลยว่าไม่ได้เข้ามาข้างหน้าแบบบึ๊กอย่างเงี้ยไม่ได้ใกล้แบบเนี้ยนักร้องก็จะมีเหมือนมีพื้นที่ของตัวเองอยู่บนเวทีเหมือนถ้าเราดูคอนเสิร์ตนะเหมือนเขาก็ยืนอยู่หน้าเวทีนั่นแหละแต่เขาไม่ได้ยื่นหน้ามาหาเราอะไรประมาณนั้นถ้าเป็นแนวร็อกเมทัลที่ผมฟังแบบหนักๆเหมือนพวก Chelsea Grin หรือว่า Dark Os อะไรพวกนี้นะครับที่หนักๆเลยนะ View of Maya พวกนี้เนี่ยเออสำหรับผมอ่ะผมผมชอบความความดุเดือดความมันของกระเดื่องคู่ของเบสของกีตาร์แปดสายเก้าสายต่ำๆที่แบบดีสายบนบนบล็อกสายอย่างเงี้ยเสียงแตกเงี้ย ผมชอบที่มันก็ได้ยินชัดมันได้ยินความใหญ่ของเสียงต่ำๆพวกนั้น แต่มันก็ไม่ได้คลางดังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ได้กระหึ่มแบบ ลอยฟุ้งอยู่นานขนาดนั้นนะครับก็อาจจะอย่างที่บอกอาจจะเกี่ยวถ้าเป็นมันด้านเบสที่ผมบอกคือมันก็ค่อนข้างเก็บตัวเร็วนะครับทำให้พวกเสียง rhythm ต่ำๆเนี่ยที่สับมาเนี่ยก็มีความชัดเจนมันทำให้ได้ยินชัดเจนมากขึ้นว่าเขาเล่นอะไรนะครับแม้ว่าจะบางครั้งแกะไม่ได้แต่ก็รู้ว่าเออเขาเขาเขาสับประมาณนี้เขาเล่น rhythm ประมาณนี้นะครับเสียงโซโล่ลงไปเสียงสูงก็ได้ยินชัดครับอ่าเสียงมันโทนแบบ mid mid high กลางๆไปถึงสูงเนี่ยก็ได้ยินชัดครับโอเคกีตาร์ไม่จมนะครับกีตาร์ไม่จมแต่ก็อย่างที่บอกมิติก็รู้สึกว่า มิติก็ไม่ได้กว้างเหมือนเขา panning ถ้าเป็นเสียงกลองชุดเนี่ยก็ไม่ได้กว้างมันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่าประมาณนี้จะไม่ได้รู้สึกว่าแบบใหญ่ออกไปเลยนะมันจะอยู่ประมาณนี้ก็คือฟังรู้เรื่องแล้วก็ย้ำว่าไม่มีเสียงที่ฟังดูทับกันนะครับรู้สึกว่าโอเคเสียงร้องต่อให้เป็นเสียงวากเสียงอะไรก็ตามเสียงแบบร้องดุเดือดดุดันเนี่ยเขาก็ยังคงมี character ที่แบบ อยู่ใกล้ๆกับวงพอดีกับวงเออเหมือนกับแบบ balance ค่อนข้าง balance จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อดี ในในแง่ของคนแนวผมอีกแล้วก็คืออาจจะช่วยในการ mix เพลงให้เราได้แบบ รู้ว่าเอ้ยเสียงเรา balance ดังไปไหมอย่างเงี้ยบางทีการที่เราต้องการมิติมาข้างหน้าข้างหลังเนี่ยบางทีมันอยู่ที่การ balance เสียงด้วยนะครับว่ามีความดังเบาอะไรมากน้อยแค่ไหนเราจะได้รู้ว่าเออเราไม่ควรที่จะใส่มากไปในความดังหรือความเบาเพื่อให้มิติของเสียงร้องกับเครื่องดนตรีเนี่ยมันมันพอดีพอดีนะครับ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเอ้ยมันเหมาะกับผมดีนะโดยเฉพาะคนเอามาฟังเพลงด้วยสนุกๆแล้วก็เอาไว้แกะเพลงหรือทำเพลงนะครับอ่ะในแง่ของการดูคลิปทั่วไปดูซีรีส์เอาไว้ฟังดูหนังไม่ต้องกลัวครับมันคุณภาพดีแน่นอนเสียงที่คุณได้ยินจากหนังคุณจะไม่ผิดหวังนะครับอาจจะไม่ได้มีเสียงเบสที่ดุเดือด ที่ไว้รองรับเสียงระเบิดลูกใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นแต่ว่า มันเพียงพอมากแล้ว คุณเปิดความดังแค่แบบกลางๆของมือถือหรือแท็บเล็ตอะไรเงี้ยหรือไม่คอมพิวเตอร์เนี่ย มันพอแล้วนะครับมันพอแล้วพอพูดถึงความดังนะครับผมลืมบอกสเปคไปค่าโอห์มของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า โอห์มนะครับก็คือแรงต้านไม่ได้ต่ำจนเกินไปด้วยเหมือนกับเจ้าอันเนี้ยถ้าเป็นตัว ZST ตัวเก่าของผมเนี่ย เปิดเสียงนิดเดียวก็ดังแล้วขับง่ายนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก โอห์มถ้าผมจำไม่ผิด สิบห้า โอห์มนี่แหละนะครับแต่ถ้าการที่มีโอห์มมากขึ้นมันมีข้อดียังไงก็คือข้อดียิ่งมีความมีค่าโอห์มที่มากขึ้นมันจะเป็นการบอกถึงความละเอียดของเสียงที่มากขึ้นโอเคอาจจะต้องแลกการที่ต้องเพิ่มเสียงดังในมือถือในแท็บเล็ตในคอมให้มากขึ้นนิดนึงเพื่อจะให้ได้ยินความดังที่พอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไออุปกรณ์ของเราที่มันมันขับเสียงกับหูฟังตัวนี้ได้เนี่ยนะครับนะเวลามีค่าโอห์มสูงเนี่ยมันจะได้ดันเอาคุณภาพเสียงที่ดีมากที่สุด ให้เราได้ยินไปด้วยนะครับอืมอันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องโอห์มนะแต่ว่าผมไม่ได้พูดละเอียดมากนะครับอ่า ส่วน frequency response ทั้งหมดที่มันสามารถรับได้นะก็คือ range ก็อยู่ที่เจ็ดเฮิร์ตซ์ ต่ำสุดนะสูงสุดไปที่ สี่หมื่น เฮิร์ตซ์ซึ่งมันเกินจากหูได้ยินไปแล้วแต่ทำไมต้องทำเผื่อเจ็ดเฮิร์ตซ์ถึง สี่หมื่น เฮิร์ตซ์เลยเพราะว่าการที่เผื่อเอาไว้มันเหมาะกับเพลงยุคใหม่ๆครับเบสที่ไม่ได้ยินในหูแต่การการที่มันรองรับอยู่เนี่ย มันจะมีแรงสั่นบางอย่างที่มนุษย์เรารู้สึกได้อยู่เสียง high สูงๆที่สูงเกินไปสูงเกิน สองหมื่น เฮิร์ตซ์ไปแล้วเนี่ย แม้ว่าหูมนุษย์เราไม่ได้ยินแล้วนะครับแต่มันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ เป็นเหมือนอากาศอะไรบางอย่างที่หูเราก็ยังรับรู้ได้อยู่มันจะสมองเราจะรับรู้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำมาเผื่อไม่ได้เป็นการทำมาเวอร์นะครับสำหรับ KZ ความถี่ห่างๆแบบนี้อันนี้ไว้ใจได้จริงเป็นแบรนด์ที่ทำความถี่มาแล้วเชื่อมั่นได้จริงว่ามันมันเป็นประมาณนี้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับเพลงที่คุณฟังขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่คุณต่อขึ้นอยู่กับไฟล์เพลงที่คุณฟังด้วยนะครับเเหมือนผมเนี่ยผมก็เลยต้องซื้อไอ้ตัวนี้มานะครับเป็นแบบ เป็น Hi Pro Audio นะครับเป็นเหมือนจะช่วยแบบว่าทำให้การฟังผ่าน iPhone อะไรเงี้ยเป็น High Res มากขึ้นก็จะช่วยขับ คุณภาพเสียงของเจ้าหูฟังนี้เนี่ยให้มันได้ฟังกว้างขึ้นตามที่เพลงมันสามารถทำได้กับพวกแอปสตรีมมิ่งต่างๆนะครับอ่ะก็คิดว่าถ้าใครสนใจหูฟังแบรนด์ KZ ชอบอยู่แล้วเหมือนที่ผมชอบเพราะมันหนึ่งราคาประหยัด ราคาประหยัดมากนะครับสองคือ ดีไซน์สวยและวัสดุคุณภาพดีเนี่ยผมมองว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่า มันสามารถใช้งานได้หลากหลายแม้กระทั่งการเอามาเป็นตัวช่วยในการ mix เพลงนะครับหรือว่าช่วยฟังมอนิเตอร์เพลงเวลาเราทำงานกับหูฟังใหญ่ๆเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาตัวนี้เป็นตัวช่วยฟังได้ก็จะดีมากนะครับเพราะว่า ผมว่ามันเป็นหนึ่งในมาตรฐานที่เอาไว้เทียบได้เลยนะเพราะว่าหูฟัง KZ เนี่ยคนทั่วไปเริ่มใช้กันเยอะแล้ว นะครับบางคนอาจจะใช้แบบแนวฟังเบสสนุกกว่านี้ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าตัวนี้มันเป็นมาตรฐานกลางๆผมก็มองว่าคุ้มที่จะซื้อมาใช้เป็นของคู่กายครับเป็นนักดนตรีบนเวทีนะครับบางทีไม่ไม่พร้อมที่จะซื้อหูฟังมอนิเตอร์แพงๆเป็นหมื่นก่อนก็ซื้อเจ้าตัวนี้ได้ใช้งานได้ดีนะครับและอย่างที่บอกไปมันเป็นพลาสติกไม่ต้องกลัวเรื่องกระแสไฟที่มันจะช็อตตรงหูของเราด้วยเวลาเราไปเจอแบบ การเดินไฟที่ไม่ดีของเวทีณที่ต่างๆนะครับ KZ ก็เป็นหูฟังมอนิเตอร์ที่ใส่แล้วก็ชับเก็บเสียงได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไป ซื้อกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมซื้อไว้แล้วกันเป็นร้านของไทยนะครับจะมีตัวรุ่นที่เป็นมีไมโครโฟนด้วยนะเผื่อใครแบบชอบใช้เอาไว้คุยโทรศัพท์ด้วยก็ใช้ได้นะครับไมค์ของ KZ อันนี้จากประสบการณ์ใช้ดีด้วยเหมือนกันนะครับคุยได้รู้เรื่องดีโอเคนะครับก็ฝากไว้ครับกับ KZ ZSN Pro X นะครับขอพูดขอโทษที่พูดชื่อมันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชินปากนะมันยากจริงอะพยายามพูดบ่อยๆแล้วก็ยังไม่ชินนะครับอ่ะก็ไปลองตามกันแล้วกันถ้าใครสนใจนะครับแนะนำเลยแนะนำตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ราคาอีกทีนึงนะครับจะอยู่ที่ห้าร้อยสิบบาทถึงห้าร้อยสามสิบบาท นะครับผมอ่ะก็ลองไปดูกันได้นะครับว่าใครสนใจแบบไหนสีอะไรนะครับก็คิดว่าเท่านี้แหละครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Thepboonnum Studio ของผมด้วยและถ้าชอบคลิปที่ผมทำแบบนี้หรือคลิปเกี่ยวกับงานดนตรีทำเพลงบนมือถือหรืออุปกรณ์ดนตรี แล้วอยากจะตามผมจริงๆจังๆอย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ผมกับ KZ ไปแล้วครับสวัสดีครับ